สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการสาธิตวิชาชีพนะคะ ในครั้งนี้เรามาในธีม 15 อาชีพแก้จนค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ฟาร์มจิ้งหรีดนะคะ ของคุณลุงสมเกียรติคนเชื้อนะคะ ซึ่งเป็นฟาร์มจิ้งหรีดที่อยู่ที่แถวละแวก หนองงูเหลือมนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมของเรานี่เองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็คงจะต้อง ทำความรู้จักนะคะกับคุณลุงก่อนนะคะ คุณลุงคะเชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะที่จะขาดไม่ได้นะคะ ก็คือคุณป้าวอนนะคะ ก็คือผู้ก่อตั้งนะคะ การเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ ที่นี่เหมือนกันนะคะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ลงทุนน้อยนะคะ แต่ค่อนข้างที่ได้กำไรงามๆนิดนึงนะคะ คุณลุงคะคุณป้าคะการเราเลี้ยงจิ้งหรีดอะคะเราต้องมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างคะถึงเราจะเลี้ยงจิ้งหรีดได้
อันดับแรกเราต้องมีตู้หรือมีลังให้มันก่อนครับทำอันดับแรก
ค่ะ มีตู้หรือ
แล้ว
ตู้กะ
ครับ
ลังหรือ
แผงไข่
แล้วก็มีแผงไข่ครับทางนี้ครับ
แผงไข่ แผงไข่แบบนี้นะคะ
แล้วก็
แผง
ครับ
จ้า
ไข่
แผงไข่นี้ครับ
นี่ค่ะ
แล้วก็มีท่อน้ำครับ
มีท่อน้ำท่อน้ำก็คือ
ครับ ท่อมีซี
ท่อ PVC ใช่ไหมคะ
เนี่ยครับครับอันนี้ตัวอย่าง
ท่อ PVC แล้วก็มีอะไรอีกคะคุณลุง
นะคะ
มีอาหาร
มีอาหารครับมีอาหารแล้วก็
อาหารเขาเป็นอาหารแบบไหนอะคะ
เป็นอาหารจิ้งหรีดโดยเฉพาะครับเป็นอาหารสำเร็จครับ
แล้วเรามีอย่างอื่นเสริมให้เขาไหมคะ
ก็มีผั
มีผัก
กนี่ปลอดสารนะครับคือเป็นผักอินทรีย์เป็นผักพวกใบหม่อนพวก ไอ้ต้นกล้วย
ผักขม
ค่ะ
ผักขม
ผักขมแล้วอย่างอื่นมีอีกไหมคะ
จ้า
พวกใบเตยอย่างเงี้ยกินได้ไหม
ก็ ได้ครับได้ครับใบเตยก็ได้ครับ
ได้นะคะ แล้วก็
มีไอ้ต้นรักใบรักไอ้รักที่ฟาร์มนะครับ
อ๋อดอกรักนะคะ ของ
จ้า
ทำพวงมาลัย
ใบของดอกรักก็สามารถเอามาให้จิ้งหรีดทานได้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะพูดเมื่อกี้เรารู้กันมาแล้วนะคะว่าเราควรที่จะมีอะไรบ้างนะคะ ในการเลี้ยงจิ้งหรีดขั้นแรกก็คือต้องมี บ่อจิ้งหรีด
ครับครับ
นะคะอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมหรืออะไรก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่อันที่สองก็คือแผงไข่นะคะ แผงไข่เราสามารถหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะคะ
ครับแผงไข่ครับ ครับครับ
แล้วก็มีอาหารจิ้งหรีด เราก็สามารถซื้อได้ที่ร้านอาหารสัตว์
ครับ
ทั่วไปนะคะ
จ้า
ครับ
แล้วก็มีใบไม้ที่ปลอดสาร
ใช่ครับเป็นใบ หม่อนเนี่ยอะไรครับ
ใบหม่อนอะไรก็ได้นะคะ
ต้นละ
แล้วก็มีท่อน้ำเพื่อที่จะให้จิ้งหรีดกินน้ำนะคะก็มีอุปกรณ์แค่นี้นะคะ
ใช่ครับ
ไม่ยากเลย แล้วเวลาเราเลี้ยงค่ะ เราใช้พันธุ์อะไรในการเลี้ยงคะ
ทองดำทองแดงแล้วก็ดำล้วน
ทองดำทองแดงแล้วก็ ทองดำล้วนๆนะครับ
อ๋อ มีอยู่ 3สายพันธุ์นะคะ
ครับ ครับ
ทองดำ ทองแดง แล้วก็
ๆจ้ะ
ทองดำล้วน
จ้ะ
ครับ
นะคะ 3สายพันธุ์นี้ที่นิยมใช้กันนะคะ
ครับ
แล้วก่อนที่เราจะเลี้ยงค่ะ เราไปเอาสายพันธุ์เนี่ยค่ะ มาจากไหน เราซื้อมาจากไหนอะไรยังไงอะคะเริ่มต้นนะคะ
อ๋อ อันนี้สายพันธุ์นี้ทั้งนั้นเราต้องซื้อมาก่อนครับซื้อจากฟาร์มไหนก็ได้ที่เรารู้จักอะไรเงี้ยเราก็ซื้อมา
ค่ะ
แล้วก็นั่นแหละ
แล้วทำยังไงบ้างคะ ซื้อมาถึงเขาขายยังไง
ตอนแรก เป็นขันละ50 บาทครับ
อ๋อ ขายเป็นขันนะคะขันละ 50 บาทเท่านั้นนะคะ
ขันละ 50 ครับ ครับ
อือฮะแล้วพอได้ไข่มาเราต้องทำยังไงก่อนคะ
เราก็มาเรียงรังไข่นี่ครับได้มีบ่อแล้วเราก็เรียงรังไข่แบบนี้ครับเรียงไข่
ส่วนใหญ่เราเรียงยังไงอะคะ
เรียงแบบนี้ครับเรีย
เรา ลองเรียงให้ดูนิดนึงนะคะ
งนมชนนมนะครับนี่ครับ อย่างนี้
เขาเรียกว่าเรียงนมชนนมนะคะนมชนนมหมายถึงด้านนี้นะคะ
ครับอย่างนี้ อย่างนี้ ครับ
อย่างนี้นะคะเพื่อให้เราเห็น
ครับเรียงนี้แล้วเรียง แล้วก็เรียงต่อไปครับเรียง
อ่าฮะ อ๋อ
อย่างนี้เดี๋ยวนะถูกทาง
เรียงไปเรื่อย
นี่ครับ
ๆอ๋อ ให้เป็นช่องว่างเพื่อให้จิ้งหรีดเขา
ส่วนนี้ ครับ
ซ่อนตัว
อาศัย ในนี้นะคะซ่อน
ซ้อนตัวนี้ครับ
ซ่อนตัวจ้า
ตัวอยู่ในรังไข่อะนะคะ
ครับ
แล้วพอเสร็จแล้ว ไข่ที่เราได้มาค่ะ เราต้องทำยังไงถึงมันจะฟักตัวค่ะ
อบก่อน
อบก่อนครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นหน้าหนาวเราต้องอบครับ
อบก่อน อบนี่หมายถึงอบยังไงอะคะ ใส่ถุงหรือ
เอาใส่ถุงพลาสติก สวมไว้ไหม
สวมไว้
ให้มันอากาศมันอบอุ่น
ให้มัน
ประมาณนั้นนะ
อ๋อ คล้ายๆกกให้มันแตกตัว
ใช่ใช่ ให้
ครับ
อือหือ
มันแตกตัว
ครับ
อันนี้เพิ่งจะเก็บมาได้2วันเท่านั้นนะคะ
ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวให้คุณลุงดูนะคะ เดี๋ยวให้ทางกล้องได้ดูนี่
นี่ครับมันเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับมันเป็นอย่างนี้ครับ
นี่นะคะ ไข่จะเป็นสีขาวๆเล็กๆอยู่ในขุยมะพร้าวนะคะ
ครับ อย่างนี้ครับ มีขุยมะพร้าว ชื้นๆไม่ถึงกับแฉะไม่ต้องถึงกับเปียกมันชื้นๆ
อ่าฮะ
อย่างนี้ครับ
อ๋อ ในขุยมะพร้าวต้องมีความชื้นด้วยนะคะเพราะว่าจะทำให้ไข่เขาแบบ
ครับ
เขาเรียกว่าต้องมีความชื้นเพื่อให้ไข่มันแตกตัวได้ง่ายขึ้นนะคะ
ครับ ไม่ใช่มันไม่ฝ่อไม่อะไรนะครับ
ไม่ฝ่ออ่าฮะ
เนาะ
ใช่
ไม่ฝ่อ
แล้วถ้าแห้งไปเราต้องทำยังไงอะคะ
ถ้าแห้งไปเราก็
ฉีดน้ำได้ไหม
ฉีดน้ำ
ฉีดน้ำเอาป๊อกกี้ฉีดนะฉีดก็อย่าให้แฉะเกิน
อ๋อ ค่ะ
พอมันมาพอ
อ๋อ ฉีดพอหมาดๆแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม
แล้วก็ ครับ
ปิดไว้เหมือน
ปิดไว้ครับ
เราต้องคลุกเคล้าไหมคะ
เดิม คลุ
วันนั้น
กเขา
เราก็เขย่าเขย่าคลุก
อ๋อสมมุติว่า
ให้มันแตกให้มันแตก
ใช่
เราปิดถุงใช่ไหมคะ
ถ้าบางทีมาจับก้อนมันก็จะนั่น
เราก็เขย่าอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้
ครับใช่ครับ
อ๋อ
ได้
ใช่
เขย่าอย่างนี้นะคะเพื่อให้ความชื้นมันกระจายตัวนะคะ
ครับ ถ้าให้ดีวันละครั้งนะวันละครั้งวันละครั้งเขย่าอ่ะ
ใช่อ่า
วันละ1ครั้งนะคะเขย่าไข่วันละ
ครับอย่างนั้น
อ่า
1ครั้งอ่าฮะ
แล้วเราก็ผูกปากเอาไว้
แล้วก็ปิด ปากถุงให้
ปิดไว้ อบไว้
ปิดปากถุงไว้
เรียบร้อยอบไว้
ให้มันอบให้มันอบ
กี่วันถึงจะแตกอะคะ
ถ้าเป็นหน้าร้อนก็
ถ้าหน้าร้อนก็ประมาณ7-8 วัน
7วัน 8 วันนะถ้าหน้าหนาวมันจะนานหน่อยเพราะอากาศมันเย็น
อือหือ ค่ะกี่วันนะคะหน้าหนาว
เพราะอากาศมัน
หน้าหนาวประมาณ 10 หรือถึง12
ประมาณ 12
วันนะ
10 ถึง
อ๋อ
ถ้าไม่ให้ 12 วันนะแน่นอน
12วันนะ
ค่ะ
คืออย่างนั้น
10 ถึง 12วันแล้ว
เรา ช่วงนี้เราก็ต้องคอยเปิดดูด้วยบางทีมันเป็นตัวก้อนอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
ก็คือไม่เกิน
ถ้าเป็นตัวก่อนนี้มันแตกแล้วมันจะเป็นสียังไงอะคะ
สีขาวครับ
สีขาว
แล้วขาวแล้วก็ดำ
สีขาวๆก่อน แล้วก็ดำอ๋อ
นะ ครับ ครับ
อ่าฮะแล้วพออันนี้แตกตัวแล้วเราเรียงไข่เรียบร้อยเอ้ยเรียงรังไข่นะคะเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เรื่องแผงไทย
เราก็เอาตัวอ่อน
เอานี่ไปตัวอ่อนไปปล่อย
ไปปล่อยปล่อยยังไงอะคะหมายถึง
ครับ การปล่อยเอาไอ้กระดาษหนังสือพิมพ์มาปูแล้วก็เอาอันนี้วางไปเทลงไป ให้มันอยู่ในนี้ครับ
อ๋อแล้วเขาก็จะกระจายตัวเอง
กระจายตัวออกเอง
อ๋อนั่น
อ๋อ
จ้ะ
เราก็จะเดินหาอาหารเราก็เอาอาหารมาวางไว้
อาหารเราให้ยังไงอะคะอาหาร
อาหารส่วนมากก็ถ้าเป็นแบบ
ให้
เราก็จะเป็นมีไม้หรือไม้อัดอะวางปุ๊บ
ค่ะ
พอเขาออกเขาก็จะเดินหากินเองกินน้ำกินอาหาร
อ๋ออย่างเหมือนในอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนี่ย
ใช่ใช่
ในบ่อนี้นะคะก็จะมีถาดนะคะให้อาหาร
มัน เป็นถาดให้อาหาร ครับ
ของจิ้งหรีดอยู่นะคะ
จ้ะ
ในถาดนี้แล้วก็จะมีท่อน้ำที่ให้จิ้งหรีดมากินน้ำอะนะคะอยู่ในนี้นะคะแล้วเมื่อกี้ที่ตอนต้นที่คุณลุงบอกว่าให้ใบไม้
ครับ คือต้องให้โตสักหน่อยครับถ้าอย่างช่วงเล็กๆประมาณ
นะคะ กี่วันถึงจะให้ใบไม้ได้คะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มให้เขาลองแล้ว
นี้
อ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นเล็กๆเนี่ยเราเอาไอ้ต้นกล้วยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ
ให้มันดูดกินน้ำ
ให้ดูดน้ำไปก่อนได้ครับ
อ๋อ
ได้
คือการ
ใช่ เอาหยวกกล้วยใช่ไหมคะ
ใช
หยวกกล้วยนะ
่
อ่าฮะ
ครับหั่นเป็นเส้นเส้นเล็กๆอ่ะ
อือฮึแล้ว
แล้วก็วางไว้แล้วมันก็จะดูดน้ำตรงนั้นไปก่อน
อ่าฮะ
นะถ้ามันดูดตรงนั้นได้มันจะไม่ตายจิ้งหรีดตัวเล็กมันจะไม่ตาย
อ๋อค่ะ
เพราะมันบางทีมันหาน้ำกินไม่เป็นเราต้อง
อ๋อ
อ่าอ่า
อาศัยให้ตรงนั้น
ค่ะ
ตรงเป็นต้นกล้วยหั่นเป็นฝอยเล็กๆวางตามพื้นหลัง
อือฮึ แล้วที่ท่อน้ำนี่หนูเห็นเป็นแบบ
เป็น
เหมือนกับมีสำลีเขาใช้อะไรอะคะ
ใช่มันเป็นใน
มันเป็น
ผ้า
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 อ๋อ
สำลี
ผ้าสำลี
ผ้าเพื่อให้มันน้ำมันชื้นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็
ดูด ใช่เออ
ครับ
จิ้งหรีดจะมากินน้ำ
เขา
ดูดน้ำครับ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เขาจะเติมน้ำลงนั้นปุ๊บ
ใช่ เติมมีช่องเติมน้ำนะครับ
พอ เติมน้ำลงตลอด
จ้ะ
ให้น้ำมันมีก็น้ำมันก็จะดูดขึ้นข้างบน
ใบไม้อะค่ะเราให้วันหนึ่งกี่เวลาคะใบไม้หรือให้เป็นเวลาหรือว่าให้ได้ตลอดอะคะ
ถ้ามันหมดก็คือให้ได้ตลอด
อือฮึ
แต่อย่าให้เยอะเกินให้พอประมาณ
ส่วน ให้พอประมาณนะ
เราไม่ใช่ว่าไม่ได้กินตลอดนะคือเราต้อง
จ้ะ
อ่า
สับให้กินอย่ากินบ่อย
อือฮึ
เพราะ
เลี้ยง
เรามีแล้วก็ให้มันกินเนี่ย
ได้ค่ะเลี้ยงกี่วันคะถึงจะจับได้จิ้งหรีด
ครับ ถ้า หน้าร้อน
ถ้าหน้าร้อนก็
ประมาณ
33 วันนะเนาะ
33 วัน
33 วันหน้า
ครับ
33 วันหน้าร้อน
ร้อนถ้าหน้าหนาว
หน้าหนาวก็
ประมาณ40 วัน
40 วัน
ครับเราดูวันไม่แล้วเราต้องดูตัวด้วยเวลาอาจมันจะออกปีกก่อนอะไรเงี้ยประมาณนั้น
อ๋อนับวันไม่ได้ต้องให้สังเกต
ใช่เออนะ
จิ้งตัวจิ้งหรีดด้วย
ใช่เออต้องสังเกต
เนื่องจากว่าเขาจะมีปีกออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าปีกเต็มตัวไม่ลายแสดงว่า
ก็คือพร้อมมันพร้อมไข่อะไรประมาณนะครับ
จับได้ พร้อมไข่อ๋ออันนี้เป็นข้อสังเกตนะคะจิ้งหรีดนะคะที่จะจับได้ไม่ต้องนับวันนะคะ
ครับ ครับ แต่ถ้ามาวันมันก็อยู่ประมาณนี้แหละประมาณ35วันหรือ
ค่ะ
อือฮึอือฮึ
40 วัน ประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้วต้นทุนของหนึ่งบ่อค่ะประมาณเท่าไหร่คะ
อาหารสองลูกครับอาหารสอง
อาหารสองลูก
กระสอบประมาณ60โลประมาณนี้ครับ
60ลูกละ30กิโล
ลูกละ 30 โล
ครับ ครับ
อ๋ออาหารสองลูกลูกละ510บาท
ค่ะ
510 บาทครับ
อ่าฮะ แล้วก็มีค่าพันธุ์จิ้งหรีดก็คือขันละ50บาทใช่
ครับ
จ้า
ไหมคะเราถ้าขนาดนี้เราใช้กี่ขันนะคะ
สี่
สี่ขันสี่ขันนะอันนี้สี่ขัน
สี่ขันนะคะขนาดนี้ใช้สี่ขัน
ครับ
อ่าฮะแล้วก็มีท่อ PVC นี้ใช่ไหมคะที่เราจะต้องใช้อือฮึ
ครับมีท่อสองอันท่อ ประมาณนี้ครับสองอัน
รังไข่เราใช้กี่รังอะคะกี่แผง
รังไข่
ประมาณกี่แผงได้เอ่ย
ตรงนี้เดี๋ยว รอ
240พี่เล็ก
240ครับ
อ๋อ240 แผงต่อหนึ่งบ่อก็เบ็ดเสร็จคร่าวๆนะคะก็น่าจะอยู่ที่ไม่เกิน3,000บาทเนาะ
240 ครับ ใช่ครับ3,000ครับว่าอุปกรณ์ทั้งหมดในการเลี้ยงนี่ครับมีตู้มีอันนี้ครับต่อมาเสร็จแล้วมีไม้มีรังไข่อะไรอย่างนี้ครับ
อืม อือฮึ อ๋อตู้ไม่แล้วก็เราลงทุนแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
ลงทุนหนึ่งครั้งใช้ได้กี่ครั้งอะคะ
ก็จนเลิกอ่ะ
ก็ถ้า จนเลิก
อ๋อ
ถ้าเป็น
ปุ๊บก็
จนเลิก
บ่อนะ
คือไอ้แต่
เลยนะคะ
บ่อเนี้ย
รังไข่เนี่ยรังไข่
อ๋อ
แต่รังไข่อ่ะต้องเปลี่ยน
เราต้องเปลี่ยน มันสามครั้ง เลี้ยงได้แค่นั้น บางที
อ๋อ
รังไข่อ่ะต้องเปลี่ยน
มันกัดกิน มันอาจจะชื้นมันจะแฉะเปียกแล้วก็
จ้ะ
เออ
อาจจะกัดกินไปมั่งอะไรมั่ง
อ่า
มันชำรุด
อืม
เราต้องเปลี่ยนสามครั้ง
ก็คือบ่อใช้ได้ตลอด
จ้ะ
จนเลิก
ใช่ครับ
ใช้ได้ตลอด
ส่วนรังไข่เลี้ยงสามรุ่น
สาม
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนครั้งหนึ่ง
รุ่น
ครับ
ใช่
อือฮะ แสดงว่า รอบแรกที่เราเลี้ยงเราลงทุน3,000บาท
ครับ
แล้วเราเลี้ยงเนี่ยครั้งหนึ่งเราขายได้กี่บาทคะในรอบแรกเราจับแล้วขายได้เท่าไหร่
ตู้หนึ่งก็ได้ประมาณ
ตู้เนี้ย
จ้ะ
สาม
30
สามสิบสามสิบ
ตี
30กิโล
เอาตี35เนี่ย
ตี 35กิโล
35 โล
35
35กิโลขายกิโลละเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ 110 บาท
ร้อย 110 บาท
110 บาทอือหือ
ครับ แต่ก่อนนั้นมันดีกว่านี้เพราะมันติดช่วงโควิดเนี่ยครับมัน
เรา
ใช่
ก็เลยกระทบ
ค่ะ
เออ
มันกระทบก็คือจิ้งหรีดมันจะขายยากอะไรเงี้ย
อืม
มัน
แล้วจิ้งหรีดอะค่ะหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนราคาจะต่างกันไหมคะ
หน้าหนาวจะแพง
เพราะมันเลี้ยงยากครับมันเลี้ยง
หน้าหนาวจะแพงทำไม
ใช่
ยากกว่าเพราะมันเลี้ยงยาก
อะคะถึง เลี้ยงยากยังไงเอ่ย
มันไม่ค่อยออกกินอาหาร
อากาศมันหนาว
อ๋อมันไม่กินอาหารอือหือ
มันหนาวจ้ะ
แล้วมันโตช้า
มันโต
โตช้
อะไร
ช้า
ครับมันใช้เวลาไงครับมันก็เลยแบบ
า
ผลผลิตมันไม่ค่อยดีอ่ะ
อือหือ
มันหนาวอย่างเงี้ยนะมันโตช้ามันโตไม่ทันกันมัน
อ่าใช่
มันแล้วมันมีจิ้งหรีดนี้มีโรคหรือว่ามีศัตรูที่ควรระวังไหมคะสำหรับคนที่
โรค
เลี้ยง
โรคน่ากลัวที่สุดก็ท้องน้ำ
นะ มันโรค ท้องน้ำนะครับ
กะ
โรคท้องน้ำเป็นยังไงคะ
ไรแดง
มันท้องน้ำ
ท้องน้ำเนี้ยคือ
มันจะตายมันจะตายยกเลยนะตาย
ตายเยอะเลยใช่
ยกบ่อเลยเหรอคะ
ยกบ่อ แล้วในท้องมันจะมีแต่น้ำอะไรประมาณนี้
ตาย
อ๋อ
มันเป็นโรคของมันนะคือ
เป็นโรคของมันนั่นแหละ
โรคท้องน้ำนะคะคือจิ้งหรีดนะคะในท้องจะมีแต่
ครับตอนนี้คือโรค
มีแต่น้ำ
น้ำอย่างเดียวนะคะ
มันน่ากลัวที่สุด
จ้ะ
ก็คือ
เลยครับ
ก็ถ้าเราเกิดเจอโรคอย่างนี้เราก็ต้องพักบ่อ
พักบ่อ
พักบอก
พักกี่วันนะคะ
รักษาความสะอาดแล้วก็ประมาณ15
จ้ะ
วันน่ะครึ่งเดือนเอา
ครึ่งเดือนเลยนะคะ
ครับ
จ้ะครึ่งเดือน
เพราะนั่นก็
เราพักบ่อเราต้องทำความสะอาดยังไงอะคะ
ล้างตู้แล้วบางทีก็ตากแดด
ล้างตู้แล้วก็มี ตากแดด
แล้วก็มีไฟ
มีไอ้แก๊ส
มีหัวแก๊ส
เผา
เผา
ไอ้ตัวพวกตัวอะไรตัวอะไรเนี่ยมันมาเกาะอย่างเงี้ยเราต้องทำความสะอาดคือมันอาจจะมีตัวอะไรตัวอะไร
อ๋อ อือหือ
มันอยู่ตามรังไข่พวกเนี้ยเวลานั้นมันจะเยอะเลยเราก็ต้องเผามัน
อืม อือหือ
เผา
แล้วมีศัตรูตัวอื่นไหมคะที่ให้ระวัง
ก็ไม่ค่อยมีนะ
อย่างจิ้งจกไม่มีปัญหาไหม
อ๋อจิ้งจกก็มีครับ
จิ้งจ กก็มีแต่ถ้าทำอย่างนี้คือ
มี ถ้าเราปิดฝาเนี่ยมันก็จะช่วยได้ครับ
ปลอดภัยแล้ว
ครับ
อ๋อไม่เข้าไปนอกจาก
จ้ะ ไม่
ครับ
เราเปิดฝาทิ้งไว้
เข้าไม่ได้แล้ว
คือเปิดไม่ได้ถ้าเปิดนี้จิ้งจกลงครับ
อืม
ฮัลโหล
ตอนนี้จะพูดถึงเรื่องการจับนิดนึงนะคะคุณลุง
เดี๋ยวก่อนพี่ถ่ายทำไอ้เรื่องจิ้งหรีดอยู่
ตอนแรกที่เราเลี้ยงกันประมาณ 33วันใช่ไหมคะหลังจาก33
ครับ
พี่ถ่ายทำเรื่องจิ้งหรีดอยู่
วันแล้วเราจะจับอะค่ะเราจะมีวิธีการจับยังไงบ้างอะคะ
เออ
อ๋อมีครับเดี๋ยวอยู่ข้างหลังเนี่ยกำลังจับเลยครับเดี๋ยวจะจับไปดูครับ
อ๋อเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจับนะคะจิ้งหรีดนะคะให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะนอกจากเราจะเลี้ยงแล้วเราจะมีวิธีการจับว่าเขาจะจับกันยังไงนะคะเดี๋ยวเชิญด้านนี้นะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะก็กำลังเอาแผงไข่ออกจาก บ่อจิ้งหรีดนะคะบ่อจิ้งหรีดหรือจิ้งโก่งนะคะก็ วิธีการเดียวกันนะคะ เขาก็จะอยู่แบบเยอะมากเลยนะคะอยู่ตามแผงรังไข่นะคะ ดูนะคะ วิธีการจับ
จิ้งโก้งมันจะกระโดดสูงกว่าจิ้งหรีด
อ๋อบ่อนี้เป็นบ่อกิ้งโก่งนะคะ
จ้า
เขาจะกระโดดสูงกว่าจิ้งหรีดนิดนึงตัวเขาจะใหญ่กว่าจิ้งหรีดนะคะแต่วิธีการจับการเลี้ยงดูก็เหมือนกันนะคะ
ก็เหมือนกัน
อันนี้วิธีการจับจิ้งโก่งนะครับเพราะว่า จิ้งโก่ง เราต้องเอาน้ำใส่ครับมันไม่เหมือนจิ้งหรีด ถ้าจิ้งหรีดเราไม่ต้องใส่น้ำครับ น้ำจิ้งโก่งมันกระโดดครับ
เวลาเราจับจิ้งโก่งเราต้องใส่น้ำนะคะเพื่อป้องกันการกระโดดของเขานะคะ
อันนี้ด้วย
แล้วก็นวัตกรรมที่นี่นะคะก็คือการเอาไม้แขวนเสื้อนะคะมา
นี่ครับ
ติดกับถุงนะคะเพื่อที่จะเป็นการจับนะคะเดี๋ยวดูนะคะ
นี่ครับ เพราะจิ้งหรีดมัน35-40 วันถ้าเป็นจิ้งโก่งมันอายุมันมากกว่า
แต่จิงโก้งเขาไม่ค่อยเปลืองอาหาร
อืม
เขาไม่ค่อยออกกินอาหาร
จิ้งโก่งนี่ถามว่ามันเลี้ยงยากมันตายมัน เลี้ยง
ตายง่ายเหรอคะ
ตายง่ายครับ
ตายง่ายตกใจด้วย
อ๋อขี้ตกใจ
ที่ตกใจ
ครับ
แล้วราคาต่างกันไหมคะ
ต่างกัน
ราคามันดีกว่าจิ้งหรีดนะครับแต่ว่าถ้าถามว่ามันเลี้ยงยากกว่า
อืม
มันเลี้ยงยากกว่า
อย่างเงี้ยเราขาย เราขายอะค่ะเราขายแบบ มีคนมารับซื้อหรือว่าแบบขายออนไลน์หรือไงอะคะอัน
ถ้าจิ้งโก่งนี่มันจะขายง่ายกว่านะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับง่ายถ้าเราไม่มี
เครือข่าย
เครือข่ายไม่มีพ่อค้าอะไรมันก็ยากเหมือนกันครับ
อืม อืม บ่อนี้ประมาณกี่กิโลได้อะคะ
วันนี้อะไร 4-5 โลเพราะมันตายเยอะอะครับ
อ๋อ
มันไม่เหมือนจิ้งหรีด
อือฮึ
เพราะว่าจิ้งโก่งมันเลี้ยงยากที่ว่ามันตาย
จิ้งโก่งกันอยู่นะคะ
สาธิตการจับจิ้งโก่งครับ จิ้งโก่งไอ้จิ้งหรีดมันยังเป็นตัวเล็กอยู่ครับ
แต่ว่าจิ้งหรีดเราก็มีนะคะแต่เรายังตัวเล็กอยู่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะแต่อันนี้ดูวิธีการจับก่อนนะคะอ่าฮะ
ตัวนี้ แต่มันเล็กอยู่ ยังไม่ได้จับ หาไม้แผ่นเสื้อมาแล้วก็ถุงสวมไปแล้วก็ ติดพลาสติกนิดนึง แล้วก็ทำแบบนี้ทำง่ายๆ มันทำได้นะ
แล้วจับได้ดีนะคะ
ครับ
แล้วก็อันนี้นะคะอยากให้ทุกท่านนะคะได้เห็นจิ้งหรีดนะคะที่อีกบ่อหนึ่งนะคะแต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะจับได้นะคะเพราะว่าเขายังไม่ถึงช่วงเวลาของ
จับได้
ยังเล็กอยู่ครับ
เขาอะค่ะยังเล็กอยู่นะคะ
นี่ก็น่าจะประมาณอีก5 วัน
อีก5 วันจะจับได้มันเริ่มเป็นปีกแล้วครับ
นะ
อ๋อนี่นะคะ
เป็นปีก
อันนี้คือถาดที่ให้อาหารของจิ้งหรีดนะคะ
ใช่ครับแล้วนี่เป็นท่อน้ำครับให้อะนี่ครับ
อือหือ อันนี้กี่ขันคะเราปล่อยไป
อันนี้มันเราใส่ไม่ต้องเยอะนะเพราะมันเป็นรองบ่อเล็กๆเราก็ใส่สักครึ่งขันหรือขันหนึ่งขันเล็กๆอ่ะ
อือหือ
ครึ่งขันก็พอครับเนาะ
จ้ะ
ถ้าใส่เยอะมันจะแน่นถ้าแน่นมันก็ไม่ดี
อือหือ
อันนี้พันทองดำทองแดงนะ อันนี้ทองดำทองแดง จะมีพันทองดำอยู่นี้แต่มันเพิ่งเริ่มออกปีก
ค่ะ ขายขายดีเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
ทั้ ง 3,000
ครับ
นะคะ
มันก็ใช้ได้เหมือนกันครับแต่มันจะ
เหมือนกัน
อือฮึ
ตัวเล็กเนี่ยเพราะว่าไอ้เนี่ยเรามันเลี้ยงหลายรุ่นถ้าให้ดีเรา
ต้อง
เลี้ยงสัก2-3 รุ่นแล้วก็ผ่าสายพันธุ์
ผ่า สายพันธุ์
ผ่าสายพันธุ์ทำยังไงอะคะ
คือเอาไข่อีกฟาร์มหนึ่งกับอีกฟาร์มหนึ่งมาผสมกัน
เหมือนกับว่าเอาของเขามาแล้วเอาของเราคันหนึ่งไปผ่ากับของเขา
คือต้องเป็นรุ่นเดียว
อือฮึ
เหมือนกับผ่าสายพันธุ์
หมายถึงว่า
สายเลือดสายเลือด
เอาไข่มาผสมกัน
ใช่ใช่เอาไข่มาผสมกันตัวมันจะใหญ่
อือหือ จะ อ๋อจะทำให้ตัวใหญ่ขึ้น
ใช่
อือหือ
มันเหมือนมันตัวมันจะใหญ่ขึ้นก็คือมีพ่อค้ามารับซื้อ
ต้องการตลาดเหมือนให้เขามาช่วยอุดหนุนช่วย
มี
งั้นให้ลุงฝากว่าถ้าใครสนใจ
สนับสนุนเรา
ครับถ้าใคร
ใคร สนใจให้ฝากเบอร์โทรไว้ติดต่อหน่อย
อ๋ออ๋อได้ครับได้ครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเบอร์โทร 0645675612 ครับ
อ่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณลุง
0645675612ลุงสมเกียรตินะครับ
อ๋อ ค่ะลุงสมเกียรติให้เบอร์โทรไว้แล้วนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
ทุกท่านนะคะที่สนใจอยากจะเลี้ยงหรืออยากจะให้คำปรึกษานะคะ
ครับ
อยากจะได้รับคำปรึกษานะคะก็สามารถโทรมาที่เบอร์คุณลุงสมเกียรติได้นะคะว่า 064
567
567
5612
5612 นะคะลุงสมเกียรติก็ยินดีนะคะหรือว่าถ้าอยากจะซื้อพันธุ์ได้ไหมคะ
ครับ
ได้ค่ะ
พัน
ซื้อพันธุ์ไข่ก็ได้
ได้ค่ะ
ครับ
เราก็ขายปกติ50 บาทเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
อ๋อขันนึงนี่หมายถึงว่าขันอาบน้ำเหรอคะหรือขันแบบ
ขันขันอาบน้ำแหละแต่แบบ
มันขันอาบน้ำมันก็ลูกไม่ใหญ่นะประมาณนี้
8 เซน
อ๋อประมาณ8 เซนนะคะ
ประมาณ8 เซน
ใครสนใจนะคะที่จะเอาไปเลี้ยงนะคะก็ลองมาขอคำปรึกษาหรือว่าสามารถ search ข้อมูลต่างๆได้ใน Google นะคะหรือ YouTube ลองดูก่อนว่าเราพอจะไหวไหมนะคะ อ๋อ การก่อนที่จะจับนะคะที่จะจับจิ้งหรีดหรือจิ้งโก่งนะคะเราต้องให้ทานฟักทองเพื่อล้างท้องก่อนนะคะ
ใบฟักทองหรือใบเตยอะไรนี่
หรือใบเตยเพราะว่าอะไรคะคุณลุง
ครับ มันล้างท้องคือล้างอาหารออกให้หมดนะครับเหมือนมันมีกลิ่น
อ๋อไม่ให้มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นอาหารนะครับ
อือฮึ จะทำให้ไม่มีกลิ่นอาหารนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือให้คนจะกินฟักทองหรือใบเตย
ครับ ครับถ้าเรามีอ้อยก็ให้กินอ้อย
อ๋ออ้อยก็ได้นะคะอ้อยอ้อยได้เหมือนกันนะคะก่อนจะจับนะคะประมาณ1
<laughs> อ้อยได้ ครับ ครับ
วันหรือ2 วันนะคะ
2 วันครับ2 วันก็ดีสองวัน
ประมาณ 2 วันเพื่อให้อาหารที่อยู่ในตัวจิ้งหรีดหรือจิ้งโก่งนะคะถ่ายออกไปก่อนนะคะ
คือมันถ่ายออกถ่ายออกถ่ายออก ครับ
เราก็จะได้ทาน อาหารที่จิ้งหรีดที่มีรสชาติที่อร่อยนะคะ
ไม่มีกลิ่นอาหารนะครับ
ไม่มีกลิ่นของอาหาร
ครับ
โอเค เมื่อกี้คุณลุงบอกว่าเราจับจิ้งโก่งเรียบร้อยแล้วแล้วจะมีวิธีการในการที่จะเราไปถนอมต้มแล้วก็แพ็คนะคะ
แพ็คต้มแพ็ค ใส่ถุง
ใส่ถุงให้กับทุกท่านได้ชมด้วยนะคะนอกจากที่ว่าเราจะเลี้ยงอย่างเดียวแล้วเราดูวิธีการที่เขาจะพาไปส่งต่อให้กับลูกค้านะคะเดี๋ยวเราจะ พาไปชมกันนะคะ อันนี้นะคะก็จิ้งหรีดที่เราจับมาเมื่อกี้นะคะเราก็จะทำการน็อกก่อนโดยที่น็อกกับน้ำแล้วก็จะพาไปต้มนะคะต้ม เพื่อให้ จิ้งหรีดนะคะมี เป็นจิ้งหรีดต้มที่เป็นการถนอมอาหารไม่ให้มันเสียง่ายนะคะ นี่นะคะเราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแพ็คใส่ถุงกันนะคะถุงละ1กิโล
1 กิโลครับ
1 กิโลเดี๋ยวให้คุณลุงลองทำให้ดูนะคะมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนี่เลย1กิโล นี่นะคะ เดี๋ยวลุงลองแพ็คเลยค่ะ นี่นะคะ1กิโล
อันนี้เป็นถุงซิปนะครับ
ค่ะ
เราใช้ถุงซิปครับ
ทำไมเราใช้ถุงซิปอะคะ
เพราะมัน
สะดวกหรือสะดวกกว่า
สะดวกกว่าแล้วมันดูมันจะสวยกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อถุงธรรมดาก็ได้ใช่ไหมคะ
ถุงธรรมดาก็ได้ครับ
แต่ว่าอันนี้มันดู
มัดยางแต่อันนี้มันถุงมันดูดี
ดูดีหน่อย
ดีขึ้นมาหน่อยนะคะ
หน่อย ดูดีหน่อย เราก็จะตักแบบนี้ใส่ไป เราก็ ตักให้มันได้กิโลนะเราก็ชั่ง ได้อย่างนี้เลย
ประมาณถ้าเกือบ1กิโลแล้วนะคะเราก็เอามาชั่งแต่ชั่งนะคะอันนี้ยังไม่ถึงนะคะได้สักประมาณ7ขีดนะคะ
ถึงเติม ใส่อีกหน่อย
ตรงนี้
จะใส่นี้ก่อน ใส่ด้วยการรูดซิปครับ
แล้วเวลาเราส่งให้ลูกค้าเราใช้ห้องเย็นใช่ไหมคะหรือว่ายังไงอะคะ
ห้องเย็นเหรอ เราก็
หมายถึงว่าเวลาไปส่งอะค่ะส่งด้วยขนส่งเป็นห้องเย็นหรือว่าเขาเราไม่ได้ส่งแบบนั้นเขามารับเองที่บ้าน
เข้ามารับเองครับ
อ๋อเขามารับเองที่บ้านนะคะ
ครับอย่างนั้น
ใส่แม็กกี้ใส่ พริกไทยใส่พริกไทยนะคะเพื่อให้มันแบบน่าทานยิ่งขึ้นนะคะแล้วนอกจากที่เราทำทอดแบบนี้แล้วนะคะเราก็สามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยนะคะนั่นก็คือทำน้ำพริกนะคะ
ทำน้ำพริกใช่
ทำไส้อั่วก็ทำได้นะคะแล้วก็
แล้วแต่เราไปดัดแปลงเอา
เป็นทอดกรอบแบบใส่เป็นผงต่างๆนะคะบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยเป็น snack ก็สามารถใช้ได้นะคะเพราะว่า ตัวจิ้งหรีดนะคะหรือจิ้งโก่งเนี่ยคะมีโปรตีนสูงนะคะเหมาะสำหรับผู้ที่แบบ ออกกำลังกายต้องการโปรตีนเยอะๆสามารถทานจิ้งหรีดหรือจิ้งโก่งได้นะคะอันนี้นะคะก็จะเป็น เขาเรียกว่าอุตสาหกรรมใหม่เลยก็ได้ที่ตอนนี้กำลังให้ความนิยมนะคะที่จะนำจิ้งหรีดไปทำเป็นผงเวย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางท่านอาจจะแพ้โปรตีนที่มาจากพืชอะไรอย่างเงี้ยส่วนอันนี้ก็มาจากสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะสะอาดมากๆด้วยนะคะ อาชีพนะคะหลากหลายอาชีพเลยที่ให้ทุกท่านนะคะติดตามนะคะแล้วก็จิ้งหรีดเนี่ยนะคะเราจะนำไปแปรรูปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันถัดไปลองให้ทุกท่านนะคะ กดติดตามนะคะกดไลค์กด Subscribe นะคะที่ศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาตินะคะและ YouTube Channel นะคะศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาตินะคะอย่าลืมนะคะทุกท่านจะได้ ติดตามได้แบบไม่ขาดช่วงไม่ขาดตอนเลยนะคะ 15 วันนี้อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วเราพบกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ